สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับชายครับ สัปดาห์นี้เราต้องบอกว่าเราต้อนรับคุณผู้ชมนั้นเข้าสู่สุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษายนนี้เป็นที่รู้กันเลยว่าร้อนประหลอดแตกเลยครับ แต่ที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเบิกบานใจได้ก็คือถึงแม้อากาศจะร้อนขนาดไหนนั้น มันมีวิธีการครับ คือเข้าไปชมหนังเพื่อคลายร้อนทำให้จิตใจเราร่มเย็นมากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับแฟนๆเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นะครับ เราขอชวนคุณหนีร้อนเพื่อมาสร้างความสุขให้มันร่มเย็นจิตใจของคุณโดยการชมภาพยนตร์ในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นะครับ และแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนขนาดไหน อุณหภูมิจะประหลอดแตกขนาดไหนนั้น ตอนนี้มีแคมเปญครับ ที่เราเรียกว่าเมษาดับร้อนประหลอดแตกปีที่ สอง ครับ ซึ่งแน่นอนครับ ชายนั้นจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดนี้ในช่วง เอส เอฟ News ครับ
ใช่แล้วนะครับ และก็ในปีนี้เนี่ยนะครับแฟนๆของโคนันเนี่ยนะครับจะได้ชมภาพยนตร์นะครับที่เป็น
ครับ อืม
The Movie ในลำดับที่ ยี่สิบแปดกันแล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ยอดนักสืบจิ๋วโคนันปริศนาภาพติดตามมรณะนั่นเองนะครับ ใครที่เป็นแฟนของโคนันเนี่ยนะครับไปร่วมไขปริศนาพร้อมกันได้นะครับในเครือโรงภาพยนตร์
ใช่ครับ
เอส เอฟ นะครับแล้วก็อย่าลืมสะสมนะครับกับโคนัน
อืม
The Movie ยี่สิบแปด Combo Set น่ารักน่ารัก้แบบนี้นี่เลยนะครับมีให้ได้สะสมกันหลายรูปแบบกันเลยทีเดียว
โอ เยี่ยมเลยฮะ
และจะมีกติกาในการสะสมยังไงนั้นเนี่ยนะครับไปติดตามชมกันได้ในช่วงนี้กับ เอส เอฟ News ของเราเลยครับ
ช่วง เอส เอฟ News
สัปดาห์นี้ทาง เอส เอฟ เนี่ยนะครับมีข่าวดีมาบอกกันครับ ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ เอส เอฟ มีแคมเปญเมษาดับร้อนปลอดแตกปี สอง ครับ แจกตั๋วหนังฟรี สามหมื่น ที่นั่ง ทุกวันเลยนะครับ ตลอดเดือนเมษายน สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิก เอส เอฟ Plus นะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สามสิบสาม องศาเซลเซียส รับตั๋วหนังฟรี หนึ่ง ที่นั่ง เพียงซื้อโค้กขนาด สี่สิบสี่ ออนซ์ หนึ่ง แก้ว สดชื่นยิ่งกว่าเดิมเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส รับตั๋วหนังฟรี หนึ่ง ที่นั่ง เพียงซื้อโค้กขนาด สามสิบสอง ออนซ์ สอง แก้ว มาร่วมลุ้นอุณหภูมิทุกวันกันได้นะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีของทุกวันทาง Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema แฟนๆโคนันห้ามพลาดนะครับ กับคอลเลกชัน combo set น่าเก็บสะสมครับ เป็นชุดโคนัน The Movie ยี่สิบแปด Combo Set ประกอบด้วย แก้วน้ำอัดลมโคนัน Double Wall Cup ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง ใบ ป๊อปคอร์น bucket ขนาด แปดสิบห้า ออนซ์พร้อมป๊อปคอร์นจำนวน หนึ่ง ถัง และ acrylic stand มี สี่ แบบให้สะสมจำนวน หนึ่ง ชิ้น ในราคาเพียงชุดละ สามร้อยหกสิบเก้า บาท จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมรายการ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ อยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์กันดีกว่านะครับ
ใช่เลยครับ
เราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ พวกเราก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight พร้อมกับเราสองคนเลยครับ ช่วง Movie Guru Highlight
Corda Land and Sea.
เริ่มกับตัวอย่างใหม่ครับของภาพยนตร์เรื่อง The Phoenician Scheme ครับ ที่เป็นผลงานล่าสุดของผู้กำกับสุดแนว Wes Anderson คราวนี้นะครับเขากลับมาทำหน้าที่ทั้งการร่วมอำนวยการสร้างกำกับการแสดงและเขียนบทภาพยนตร์เช่นเคยครับ และยังได้นักแสดงชื่อดังมาร่วมงานกันมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Benicio del Toro Mia Threapleton Michael Cera Riz Ahmed Tom Hanks Bryan Cranston Jeffrey Wright Scarlett Johansson และ Benedict Cumberbatch เป็นต้นนะครับ โดยจะเล่าเรื่องราวของซาซาคอร์ดาครับ นักธุรกิจผู้ร่ำรวยที่แต่งตั้งลูกสาวคนเดียวของเขาที่เป็นแม่ชีนะครับให้เป็นทายาทเพียงคนเดียวในมรดกของเขา และในขณะที่ซาซาคอร์ดานะครับเริ่มต้นภารกิจใหม่ พวกเขาก็กลายเป็นเป้าหมายของเหล่าเจ้าพ่อผู้วางแผนร้าย ผู้ก่อการร้ายต่างชาติ และนักฆ่ามากมายครับ ภาพยนตร์สุดแนวและตลกร้ายเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะฉายรอบปฐมทัศน์โลก ทั้งยังเข้าร่วมประกวดในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ส่วนการฉายนั้นจะเริ่มฉายที่สหรัฐอเมริกาปลายเดือนพฤษภาคมครับ
Of course, they keep looking at that lab in Wuhan.
มาต่อกันกับตัวอย่างภาพยนตร์ที่แนวไม่ต่างกันเลยนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Eddington ครับ เป็นผลงานการเขียนบทและกำกับการแสดงภาพยนตร์ของ Ari Aster ครับ เจ้าพ่อหนังเขย่าวขวัญยุคใหม่นะครับ ที่มีผลงานภาพยนตร์เด่นๆ อย่าง Midsommar Hereditary และ Beau is Afraid ครับ ส่วนนักแสดงเนี่ยนะครับก็เป็นระดับ A-list แห่งวงการฮอลลีวูดกันเลยนะครับนำทีมโดยวาคีนฟีนิกซ์ เอมมาสโตน ออสตินบัตเลอร์และเพโดรพาสกาลเป็นต้นครับ โดยจะเป็นการตามติดชีวิตของนายอำเภอนะครับที่มีปณิธานอันสูงส่งณเมืองเล็กๆ ในรัฐนิวเม็กซิโกครับ ซึ่งเรื่องราวของเขาจะเกี่ยวพันกับผู้คนต่างๆ ยังไงบ้างนั้น รอติดตามกันในโรงภาพยนตร์กันนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Eddington นะครับจะไปฉายรอบปฐมทัศน์โลกในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกันครับ และจะฉายในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกากลางเดือนกรกฎาคมครับ
Okay, Megan, time to give you an upgrade.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Megan สองจุดศูนย์ ครับ หลังจากสร้างความสยองขวัญในภาคแรก หุ่นยนต์สาวตัวนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งครับ แต่ว่าคราวนี้เธอถูกสร้างใหม่อีกครั้งแบบอัปเกรดมากขึ้น เพื่อต่อกรกับหุ่นยนต์อาวุธทางการทหารนะครับ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาด้วยการขโมยเทคโนโลยีของเมแกนไปพัฒนาต่อนั่นเองครับ มารอชมความเก่งกาจของเธอกันอีกครั้งนะครับในโรงภาพยนตร์บ้านเราปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
What do you want? Me, your brother. I know.
สองพี่น้องหนึ่งภารกิจ The Accountant อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาตสองวันนี้ในรูปแบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์